ตอนนี้นักกีฬาของเราก็ยืมเกิบนะครับโอ้ยนักกีฬา ใส่ทุกทีบหลายวันวันจันทร์นะไปโรงเรียนนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เอาเอิร์ธมาขามเปียกไปได้ไหม
เขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่
ฮะ
เขาหนึ่ง
ดวลกันบ่
ครับ
โอ้เกมโอ้โห เอกบอกว่าเกมนี้ปล่อยไป ปอนมะขามเปียกเสิร์ฟ เอกตั้งลูกได้ปอนงัดขึ้นงัดขึ้น กาว่าจะตบ ออกบ่ หนึ่งเท่าโอ้โหเกมกำลังดูเดือดนะครับเอกเสิร์ฟแบบชิวๆจุ๊บ โอ้โหเอกเสิร์ฟอีกแล้วชิวๆอีกแล้วครับตามสไตล์ โอ้โห ออกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เด็กๆก็ไม่สามารถที่จะลงเตะในสนามได้เพราะว่าฝนตกวันนี้อย่างแรงเลยนะครับ ดูสภาพน้ำนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับโอ้เมื่อนี้ฝนตกครับ เด็กน้อยลงไปซ้อมฟุตบอลไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ น้ำเต็มสนามเลย เด็กน้อยก็มาเตะตะกร้อนะครับ กำลังดูเดือดเลยนะครับ
โอ้ยไม่ได้เล่นบอลเล่นนี่เล่นตะกร้อนี่
เอาโห โอ้โห
แอบเอากล้องก่อน
โอ้โหโอ้โห เอิญมะขามเปียกนะครับ โอ้โห ทีมมะขามเปียกทั้งนะครับฝั่งนั้นนะครับ เอิญมะขามเปียกโมง เอกหนองขี้หมูปาด ออกอ่านะครับ ตอนนี้เตะฟุตบอลไม่ได้นะครับ สนามน้ำเต็ม โอ้โหเต้ยมะขามเปียกเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ กล้องก็เลยไม่จับนะครับเพราะเรดาร์ไม่ถึง โอ้โอ้ เอกหนองขี้หมู เสียบ โอ้โห โอ้โห ดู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  โอ้โห จั่วลมอีกแล้ว
เขาเขาเมย
เกมนี้เอิร์ธมะขามเปียกว่าไง
เขาเขา
น่าชนะไหมหรือแพ้แล้ว
เสียบคอเสียบคอ
อ้าวเปลี่ยนทีมนะครับสองหนึ่งบอลนี่ สองต่อสอง โอ้ทีมยังอันนี้
มะขามป้อม
ทีมมะขามป้อม ทีมมะเขือพวง หนึ่ง โอ้โหเหยียบยอดครับ
มันมีแม่นปีสตาร์ทมือเป็นเป็นปีเก่า
โอ้โหลูกนี้ เอกหนองขี้หมู ชง โอ้ยังได้ยังได้ยังได้ มะเขือพวงโอ้ลูก ยอดอีก โอ้โหโอ้ชงตายครับลูกนี้ เอกหนองขี้หมู
น้องกิโมจิ แล้วก่อน
โอ้โหทักษะดีมาก
เอลมึงยังเยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นไซส์เดียวกันกับกู มึงใส่เลย เอ็ก แอล เอ็ก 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 แอล อ่ะ หัวมอสอะนะ โอ้ย เอ็ก แอล หอยไม่ได้ล้ม
โอ้โหเหยียบยอดลูกนี้ ป้าทีโท ธรรมดาชิที่ไหน
มอสบิดก
ได้แล้วเราก็มาพบกับรถ โอ้ รถดีๆก็มาทำมาเป็นแบบนี้เอง อ้าวเอิญมะขามเปียกลงไปแจมแล้วครับซื้อตัว เอิร์ธไปฝั่งนู้นเห็นฝั่งนู้นชนะเอิร์ธไปอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ โอ้เอิร์ธนี่สละลีเห็นฝั่งนั้นชนะหลุดไปอยู่พุ่นเลย โอ้โหเสิร์ฟชิวมากเลยนะครับ ดูครับดูดูดูโอ้โหโอ้ ป๊อดซื้อตัวไปตัวนี้เอิร์ธนี่เนาะ จะกีบได้เนาะ โอ้โห ไปไปไปดิ้งน้อยไปไปเบิ่งไปเบิ่งกองพัสดุไป เพิ่นส่งอย่างมาไปเร็วเต้ยเร็วไปไปไปนำกันเบิดเลย
แต่แค่น้ำมันไหลหน่อยหนึ่ง
ไปเอิญไป ไปไปหมดเลยไปหมดเลย ไปแล้วนะครับเร็วเร็วเร็ว ตอนนี้เราจะไปดูกล่องพัสดุส่งมานะครับจากพี่ไอนะครับ เจแปน นะครับ อันนี้มีนะครับเนี่ย เอาเต้ยนี่ เอาฟุตบอลขึ้นไปเทิงนู่นเอาแตะลงมาน่ะมัน
สตาร์ท กีด
ขึ้นไปผู้คนขึ้นไปพูนเร็ว คนขึ้นไปพูนเออ
กีด
ขึ้นไปให้หมดเลย
เยอะเยอะ
เอา เต้ยเปิดเต้ย มารวมกันอยู่พี่เร็ว อ่า เอาฟุตบอลขึ้นไปอีกนะครับ
เปิด มันไม่มาก่อน อีเถอะ ของ
ปอนเข้าไปรวมข้างในปอน
นั่งลง
ดูครับว่าจะมีอะไรข้างในนะครับพี่ไอซ์ส่งมาให้นะครับจาก เจแปนนะครับ นี่นะครับ
บอล
สองหนึ่ง สาม สองสามสามเหี่ยวมา
สี่
สี่ห้า
โอ้เอาออกมาเบิ่งดู หนึ่ง สอง
สี่
สาม สี่
แอมโฮสูบบ่แอมโฮสูบตะข่ายทุกอัน
อืม
ปอ
นี่นะครับพี่ไอซ์ส่งมาให้นะครับ ถึงวันนี้นี่เองนะครับ เบิ่งดูมาฟุตบอลเก่าเฮา มีจากลูกเกาะ
สาม
สาม นี่นะครับฟุตบอลเดิมเรา เฮาก็ซ้อมสามหน่วยนี่ไปก่อนเนาะหรือเอา เอาไปเติมลมอีกลูกลูกนึงเนาะให้มันได้สี่ลูก
ครับแล้วก็ซ้อม
ให้มันได้ ให้มันได้สี่คู่
ครับ
นะรักษาดีๆเด้อเดี๋ยวลุงเดี่ยวจะเอาเมื่อไว้ เก็บไว้แล้วจังถ้าอันนั้นมันจึงนั้น จังไปเบิกเอา เอาเข้ากล่องสามสามลูก
เออไม่ได้สุนัขสร้างอีก
ใครใครจะเป็นแอดมินสร้างกลุ่ม
เต้ย เตย เมมี่
มือปฏิบอล
เออไผไผมีธุระอย่างก็ไปไปแล้วใครไผบ่มีก็มาซ้อม มาซ้อมเบสิก นะ อ่า ฟุตบอลนี่สามลูกนี่มันไผดูแลแน่
ว่าเออกับเตย
มาปีนำ
เอา เอาไป เอาไปสูบลมอีกเด้อเธอนึงอันนึงเด้อ แล้วก็เอาหัวจุกมันมาเพราะว่าบางลูกมันกันนั้น ฟุตบอลอย่ามาเตะนี่เด้อมันสิถลอกเด้อ เฮาเอาลงสนามอันหญ้าอย่างเดียวเดี๋ยวว่างๆค่อยเอาเครื่องมาตัดหญ้า ซอยกันตัดแป๊บเดียวตัดหญ้านะ
อ๋อมือมือมือสัญญา
อืมแม่นบอก อ๋อก่อนคือสำนานแท้
สั่งซีซ่อมรถไม่เป็น
แล้วก็เอาหัวจุกนะติดใส่เบาะรถไว้เอาไว้ ไว้ใต้เอ็นซ่องรถเด้อ อืมแล้วก็ได้เอายืนเลี้ยงแถวขอบคุณวีไอหนูเร็ว
อะไรยืน
มาเลย ฮะ ก็พี่ไอ้ได้ส่งของมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ คือฟุตบอลสี่ลูกเนาะ เอาไว้ซ้อมนะเอาทุกคนขอบคุณพี่ไอ้ที อ่า ก็ขอบคุณพี่ไอ้มาในณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า มันก็ เราไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ สิ่ง สิ่งนี้ก็จะใช้ประโยชน์เป็นปีพู้นแหล้วเนาะ เพราะว่า มัน อุปกรณ์มันจำเป็นจริงๆสิ่งนี้นะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ไอเป็นอย่างมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ เอาเย่หนูหนึ่งสองสาม เย้